ขออีกข้าง ขออีกข้าง ขออีกข้างเร็วๆ
ดูเบิ่งดูความมัน ตัวเอง
<laughs> มันบ่กินว่ะ เฮ้ย เฮ้ย แม่ สอง ยก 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 ถือไปซื้อบ่ได้เลยอีอ้วนน่ะ ขออีกข้าง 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 เร็วๆ มันแพง ทีละโตว่ะ เพราะว่าบักข้าวเจ้าบ่ได้กินว่า ต้องให้มันเข้ามาทีละโตว่ะ พุ้นน่ะ ป๊าดว่ะ อีอ้วนน่ะ มันได้แค่มันเห็นว่าเปิดอันนี้ปุ๊บ มันแล่นเข้ามาเลย อันนี้คือฉลามนะครับทุกคน คืออยากจะบอกก่อนว่าใครที่ดู EP กินฉลามรอบที่แล้วนะ น้องข้าวเจ้าหมากวนตีนของเราไม่ได้กินด้วยนะ เพราะอีอ้วนเนี่ยมันแย่งไป <laughs> มึงมันโพดแล้ว มึงแค่เห็นของกินนี่ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง หน้าตามันละลิกละลี่ บ่เหมือนดอก
เอาแม่เบิ่ง
นะ แค่มันเห็นฉลาม แค่มันเห็นฉลาม รอบที่แล้วมึงก็กินผู้เดียว เราต้องให้เข้าทีละตัว จะได้กินทีละตัว ชิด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  เข้ามาทีละตัว ทีละตัว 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 เข้ามาเร็วๆ เข้ามาเร็ว
ๆ เอาขา เอาแขน
เข้ามาตัว ปิดก่อน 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 เอา นั่งลง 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 บ้านให้ บ้านให้ นั่งลง นั่งลง นั่งพี้ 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 นั่งพี้
เอา หมุน หมุน
สงสัยบ่อยากกินว่ะ ถ้าบ่อยากกินก็ให้อีสวยเลยก็ได้ซั่นนะ อ่ะ มาสวยมา สวยมา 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 เอ้ย เดี๋ยวทีละตัว ทีละตัว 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 บักข้าวเหนียว บักขี้ลวง เอาเหนียว เอาทีละตัว ถ้าหนูอยากกินหนูจะนั่งลงแล้วให้มือ เหนียวมานั่งลงแล้วให้มือ นั่งลงแล้วให้มือ นั่งลง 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 นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนแล้วให้มือ นั่งลง เออ เอามือมา เอามือมา มือ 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 เอามือมา เอามือมา มือ มือ มือ
ขอมือก่อนลูก
ขอมือ ขอมือ ขอมือก่อน ขอมือก่อน ขอมือ ขอมือ ขอมือก่อน เออ อีกข้าง อีกข้าง ขออีกข้าง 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 ขออีกข้างเร็วๆ ขออีกข้าง ขออีกข้างเร็วๆ มันแพง อย่า บ่แม่นของเจ้าของ อ้วน บ่แม่นของเจ้าของ อ่ะ เดิน เดิน หลบมา หลบมา อ่ะ นั่งรอก่อน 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 ขออีกข้างขออีกข้างแบบนี้เอามาเอามาหนึ่งสองยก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  ยกยกมายกมาไม่ใช่มันรู้ว่าอยากกินแต่หนูจะอ้อนแบบนี้ไม่ได้ ยกมายกมือมายกมือมา ยกมา ยกมา ยกมือมา ยกมือมา ยกมา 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 ยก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 
ไปแล้วนะ
ยกยกเอ้ยเอ้ยเล่นโตข้างบักภาคทางมึงเอ้ยเอาไปอ้ำอ้ำ
บักเขาเจ้าไปหาบักเขา มันเกิดเขามันจะไปเขาห้องเก่ง
อันนี้ฉลามอบแห้งนะครับทุกคนอ่ะไป ไป ไป ไหนข้าวเจ้าอยู่ไหน
อยู่ข้างห้องเก่ง
เขามันเขามาไป
บัว มันเขาทั้งคุณบ่ได้มันเขามองนี่บ่ปิ่น
สลาม
เอิ้น
นี่ประตูเปิดอยู่
เปิดอยุ่งเขาเป็นยางไก่
เจ้าเจ้าบักข้าวเจ้าเสียพี่น้องเดี๋ยวเราจะต้องหาข้าวเจ้าก่อนอย่างที่ผมบอกนะครับว่ารอบที่แล้วน้องข้าวเจ้าไม่ได้กินฉลามกับเพื่อนนะครับเป็นอาหารขัดฟันชั้นดีนะอันนี้จะต้องให้ข้าวเจ้ากินฉลามด้วยนะครับ เจ้าเจ้า
เอา
อีสานมึงต้องเลยรอบที่แล้วมึงกินหลายกว่ามูเดี๋ยวหาบักเจ้าก่อน
พี่เอามาพี่เรา
มา มา เจ้ามา มาลูกมา
เอาอยากเอาอยาก
มานั่งลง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  อ่ะอันนี้ของข้าวเจ้านะข้าวเจ้าต้องได้กินนะ
กินซ้ำ
ข้าวเจ้าต้องได้กิน กินไหม ฉลาม
นั่นเห็นบ่
มาข้าวเจ้าบ่กินว่ะเอ้า
<laughs> หนาว
บ่กินตี บ่กินให้อ้วนเด้ กินบ่กินบ่กินให้อ้วนเด้
ตัวหนึ่งตั้งหลายบาท
มันบ่กินว่ะตัวเฮ้ยเฮ้ยแม่ แม่ถือไปซื้อบ่ได้เลยอีอ้วนน่ะ
หูว่าคนสิเขาสิแย่งอยู่เด้
โอ้อีอ้วนแหม ข้าปากเลยว่ามึงเบิ่งอีตะกะ นั่น
เบิ่งเขาสวยป่ะนี่
อีตะกะ เอาของบักเจ้าอยู่ไสล่ะ เวลาให้ก็บ่กินมึงกินเด้อตัวนึงอ่ะแพงคือหยังนี่สลามน่ะ บ่แม่นปลาคอได้นี่สลามได้นี่กิน
ซื้อปลาคอมาให้มัน ปลาคอก็แพง
มึงคือบ่กิน กินบ่กิน กินบ่
บ่เอา
บ่เอาบ่เอามึงให้มือเฮ็ดหยังมึงบ่เอาน่ะพี่น้อง กินกินบ่กิน นี่ฉลาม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  กินเอาบ่เอา เอา
ไปคนละมุมนะลูก ไปคนละมุมกับไอ้เหนียว
กูเบิ่งส้มมึงแล้วบักเขาเจ้า เดี๋ยวมึงก็สิถือแย่งเอาอีสากเมื่อนว่ะ
แบบว่าสลัมเนาแถวเขียวนี่
มันหลายผลในคนละตัวมันบ่เสีย
เออไม่ได้แย่ง
เอ้า อีสาก
เว้ย
หนูเมื่อนทำไม
มึงเขาสวยกินไปเครื่องตัวแล้ววัน อุ้ย
อันไหนเขาสวย
ก็น่ะ
แม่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 เก็บไว้สูงๆเลยแม่แพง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 
ตัวยังไม่
มึงไม่ได้กินบักข้าวเจ้ามึง
กินก็ไม่ต้องกินนะ
เอออ้วนกินกินให้อ้วนแทะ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 กินนะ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  ทุกคนครับฉลามเนี่ยน้องๆสามารถทานได้นะครับ เป็นอาหารขบเคี้ยวขัดฟันนะครับ ใครที่รักน้องหมาหรือว่าร้านน้องหมาที่มีจำหน่ายก็ลองซื้อมาให้น้องหมาแทะดูนะครับ เป็นขัดฟันได้ชั้นดีเลย คนเรายังแปรงฟันได้น้องหมาก็ต้องขัดฟันได้นะครับ เพื่อสุขภาพฟันแล้วก็ตัวนี้นะครับมีสารอาหารจากธรรมชาติแหละ เพราะว่าทำไมผมถึงรู้เพราะผมคิดว่ามันจะต้องมีแหละ เพราะว่าเนี่ยเขาเขียนมาเยอะขนาดนี้นะครับ ถามว่าผมมีความรู้อะไรบ้างก็ไม่ค่อยมีหรอกครับ ทุกคนผมก็ซื้อมาให้น้องหมาผมกินเพราะว่าผมเห็นว่ารอบที่แล้วเขาแย่งกันนะครับ รอบที่แล้วเนี่ยเขาสากเนี่ยเขา
อย่า
พอไม่ได้จะแย่งหนูเพราะซื้อมาให้หนู
อย่ามาไก่กัน
รอบที่แล้วเนี่ย
เอาหันหน้าไปเสียหันหน้ามานี่
มันอย่า
พวกนี้เอากินเป็นตัวนึงมั้ยล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
บักเหนียวกินบะเราแหม่ แสดงว่าเหนียวน่าจะชอบว่ะ
เฮ้ย
เหนียวน่าจะชอบว่ะ
เดี๋ยวลงไปเลยตาหางเนาะ
เดี๋ยวได้หาง
กินเบิดแล้ว
บอกเจ้าจะบัง
เจ้ายา
สำคัญเนี่ยบักเขาเจ้านะ
บีบใคร
นี่เบิ้งเบิ้งอ้วนเบิ้งอ้วนเบิ้งอ้วน
ปลา
ถือเป็นขนมขบเคี้ยวนะครับพี่ๆเอามาขัดฟันน้องหมานะครับใครที่รักน้องหมาก็สามารถซื้อมาให้น้องหมาทานได้นะครับผมซื้อมาตัวหนึ่งอยู่ที่ราคา 189 บาท 200 นะครับพี่ๆก็ 4 ตัวนี้ก็ประมาณเกือบเกือบพันนะครับ800 รวมค่าน้ำมันด้วยก็พันกว่าบาทพอดีแหละ บ่ได้สั่งมาซื้อมาได้เนี่ย ใครที่อยากจะลองสั่งมาทานนะครับ สามารถไปตามได้ที่ Facebook แมงมันนี่อ่านบ่ออกว่าบาทซูบดูบาท
อุ้ย
ช่องทางการติดต่อนี้นะครับ ลองไปสั่งมาให้น้องหมาแทะเล่นดูได้นะครับปะเรามาสู่ช่วงการรีวิวแล้วเหรอเนี่ยนะครับพี่ๆก็นี่นะ เอามาขัดฟันได้ชั้นดีเลย ไม่ใช่ <laughs> นิ้วกู <laughs> จริง
หักไปไหนเบิดแล้ว
เอ้า หมดแล้วเหรอสวยหนูกินหมดแล้วเหรอลูก หนูกินหมดแล้ว
ปาด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว มันเป็นกลิ่นเค็มๆนะ เหมือนน้ำทะเล ก็น่าจะเค็มน้ำทะเลแหละ
ต้องเงินต้องไปซื้อปลานี่ไหมบัด
บัก ไปยังปลาคอบ่ต่อไป
ปลาเนื้ออ่อนตากแห้งอบแห้ง
ปลาเนื้ออ่อนอบแห้ง
อืม
เอามาขัดเหรอแม่แต่ว่าอันเนี้ยคือ texture ของมันมันเป็นฝ่อๆนะทุกคนมันไม่แข็งนะ มันไม่แข็งคือมันเป็นเหมือนฟองๆอากาศในตัวของฉลามด้วย อย่างที่ผมเคยรีวิวคลิปที่แล้วนะครับ ใครที่อยากจะลอง test ก็ลองสักตัวนะครับ189 บาทนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าในเพจของเขาขายเท่าไหร่นะ อันนี้ไม่ได้สปอนนะครับ แค่รู้สึกว่ารอบที่แล้วเขาแย่งกันแต่ว่ารอบนี้
เฮ้ยเอามาเอามาเอามา เอามาให้ซื้อ เฮ้ยเจ้าแย่งแล้วบอกเจ้าแย่งแล้ว
<laughs>
บอกเจ้ามันลุก
คือรอบที่แล้วเขาแย่งกันกินนะครับ เพราะว่าผมซื้อมาตัวเดียวแล้วผมหั่นสี่รอบนี้ผมซื้อมาสี่ตัวแล้วแม่ง บ่กินว่ะ บักเจ้ารอบที่แล้วมึงกันยังสี่ล่ะดีล่า สวยกินเบิดแล้ว
ว่าน่ะนอนดูหนู
สวยกินเบิ้งสวยมันอ่อน สวยมันกินเบิดแล้ว
ปาดวันนี้ไม่ต้องกินข้าวนะลูก
กินฉลาม
กินฉลามมาเป็นตัวเลย
แต่มันไม่อิ่มนะยายฉลามอ่ะ ปาดปาดปาด
หนาแรง แห้งสกปรกไว้กว่าหนาฝนเนาะ เบิ่งดูเบิ่งดูความมัน ตัวเองไม่กินจะหวง
มันบ่ฮ้อนเลยนะมันหือมันยื้อบ่ได้ล่ะ
ตัวเองไม่กินอย่าหวงลูกเอามาให้ตัวอื่นกิน พระเจ้าไปแล้ว
<laughs>
พระเจ้าก็สำคัญนี่เดี๋ยวนี้
เศร้าแกงเถอะ ของเขาเจ้าอยู่น้ำย่ายหุ่นเจ้าของมาท่านได้กินตอนนี้นะเอามาเดี๋ยวเจ้าของก็เอามาเฮ็ดไว้แล้วก็กัดกันน้ำลูก
โอ้มันสิแย่งกันกับบักข้าวเหนียวมัน
แม่นแม่ให้มันดู ให้หักใต้หางให้มันหน่อยๆหัน
ข้าวเหนียวกินเก่งว่ะ
เออบักคนนี้นะกินเก่งกินเบิดแล้วคุณนะหมูอยู่คุณ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe วุ่นวายสตอรี่แล้วมาเจอกันใน EP หน้าอ๋ออย่าเพิ่งนะดูก่อนว่ามันจะกินไหมเนี่ยถ้ามันกินก็ให้มันกินเลยแม่แต่หักหางไปให้มันเมื่อกี้ทำเป็น
หน่อยๆกัน
หักหางหน่อยๆบักห่านี่กินบ่คือ
หนึ่งสองเออ
เอาหักหางคือหักเครื่องตัวมันดิ
หางคือหัก
เห็นบอนะพี่น้องมันเป็นฟอฟอนะ
มันไปหักฝุ่นมันถือเล็บเนี่ย
มันเป็นฟอฟอนะเห็นบอนะมันเป็นฟอฟอมันบ่ได้แข็งเด้พี่น้องมันนิ่มนะมันกัดแบบมันเป็นขนมขบเคี้ยวเห็นปะแม่ยื่นให้กล้องดูหน่อยเห็นปะมันเป็นฟอฟอมันไม่ได้แข็งนะ หอมเป็นกลิ่นทะเล
อ๋อมันอยากได้หน่อยๆ
อ๋อไม่อยากได้เป็นโตมึงยานสลามตี มึงเอามาว่างไว้ยังสี่เดี๋ยวเขาก็แย่งมึงกินมึงเห็นบ่เมียมึงหันนั่น แม่ให้บักเหนียวเลยให้บักเหนียวเลย ให้บักเหนียวบักเหนียวบักเหนียวกินหัว เออมันแย่งมันกินกินดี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 เห็นป่ะ
ว่ากินหางกินกันกับเขา เก่ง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 
อีสาก็กินแล้วเบิดแล้วเอาล่ะพี่ๆใครที่อยากให้น้องๆลองกินฉลามก็ลองสั่งมาได้นะครับที่เพจ YouTube เพจนี้เพจนี้เพจนี้วันเพจนี้เพจนี้นี่มี IG แล้วก็มี Line ด้วยใช่ปะใช่ สามารถไปได้ที่นี่นะจ๊ะทุกคนจ๋าเอาล่ะ หรือแคป QR code เนี่ยไปที่ร้านเลย Shark เป็นแบบนี้เลยนะถุงนี้นะที่ผมสั่งมานี่นะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe วุ่นวายสตอรี่ channel แล้วเรามาเจอกันใน EP หน้าสำหรับ EP นี้หมดไป800ค่าน้ำมันไปกลับอีกประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีจ้า